สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda CT นะฮะตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 88,900 นะครับว่า ราคา 88,900 นี่มีตรงไหนที่น่าขี่แล้วก็น่าใช้บ้างนะครับ นี่ฮะสีสันของเขาสวยมากนะครับ เป็นทรงสไตล์คลาสสิกนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ สนใจหรือว่าถูกใจนะฮะ ก็เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ลงให้ในพร้อมราคาเลยนะครับว่าราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda CT 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเครื่อง 125 cc นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมารีวิวด้วยนะครับว่า ราคา 88,900 นี่ มีตรงไหนที่น่าใช้บ้างนะครับสำหรับ Honda CT ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นรูปทรงแบบ คลาสสิกนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว ABS นะฮะจะเป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นตัว ABS เฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบ ดิสเบรกธรรมดานะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ 125 cc นะครับ นี่นะสวยงามนะฮะก็จะมีที่กั้นนะฮะ ป้องกันนะครับไม่ให้ อะไรมาชนเครื่องนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบรถทรงสไตล์แบบนี้นะฮะ ผมว่าก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับ สายลุยนะครับหรือว่าเอาไว้ขับออกทริปนี่ผมว่าตัวนี้ก็น่าขี่เหมือนกันนะสำหรับ Honda นะฮะ CT 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็เป็นสีใหม่ปี 2023 เลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 125 ตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้เครื่องคนละตัวกับตัวเวฟ125 นะครับเพราะว่า เวฟ125 นี่ลูกสูบ 50 มิลช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะแต่ว่า Honda CT ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 125 cc นะครับปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ 124.89 นะครับแต่ว่าขนาดลูกสูบของ CT ตัวนี้อยู่ที่ 52.4 นะครับแล้วก็ช่วงชักนี่ 57.9 นะครับ นี่ฮะบล็อกเครื่องนะฮะบล็อกเครื่องนี่คนละตัวกับ ตัวเวฟ125 ตัว 2023 นะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆบางคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเครื่องตัวเดียวกันกับเวฟ125 ตัว 2023 นะครับตัวนี้คนละบล็อกกันนะฮะตัวนี้ลูกจะใหญ่กว่านะครับสำหรับ Honda CT 125 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับ เนี่ยท่อขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ แต่ว่าท่อจะอยู่ข้างในนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบท่อนะป้องกันนะครับเวลา เราขับนะฮะขาเราจะไม่ต้องโดนท่อนะฮะแล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับเนี่ยที่ใส่ของใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 88,900 บาทนะครับ ราคาก็อาจจะสูงนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า ก็จะมีพิเศษก็จะเป็นตัว ABS นะฮะนี่ฮะ ดิสเบรกหน้าก็จะเป็น ABS นะฮะแล้วก็ พวกโช้คนะฮะนี่ฮะ โช้คก็จะมีลูกยางนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบทรงกลมนะฮะเป็น LED นะครับผมนะ ตัวนี้ LED ทั้งคันนะครับแล้วก็ ขอบล้อนี่จะเป็นขอบล้อสีดำนะครับ ตัวนี้ใช้ยางของ IRC นะครับยางก็ คล้ายๆวิบากนะครับนี่ฮะดอกยางนี่คล้ายๆวิบากนะตัวนี้ขนาดยางก็ 80/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะฮะสำหรับ Honda CT นะครับนี่ฮะ มีที่กั้นเครื่องด้วยนะครับนี่ฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบทรง รถสไตล์แบบนี้ฮะผมว่าก็น่าขี่ก็น่าใช้นะครับ ราคาก็ 88,900 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไมค์นะฮะระบบไมค์ก็จะเป็น LED นะฮะ แฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์แบบแฮนด์ยกสูงนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ off run นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะฮะ ตัวนี้นี่ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะ เบาะก็เป็นเบาะตอนเดียวนะครับนี่ฮะเบาะไม่ใหญ่นะเป็นเบาะเล็กนะฮะแต่ว่า ความนิ่มนะฮะความหนานะครับก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ฮะ สวยนะครับผมว่าทรงนี้ก็สวยนะครับสีนี้ก็สวยนะครับเป็นสีเทานะฮะ แต่ว่าโทนจดทะเบียนนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะ Honda CT 125 นะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนกันยานะฮะ2566 อยู่ที่ 88,900 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะ นี่ฮะ ไฟท้ายก็เป็น แบบพลาสติกนะ แล้วก็ราคานะครับขายตามนี้เลยนะครับผมนะฮะ 88,900 นะครับอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะอยู่ที่ 66.7 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.5 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าอัตราประหยัดน้ำมัน ประหยัดอยู่นะครับ 66.7 กิโลต่อลิตรนะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ สวิงอาร์มแบบทรงกลมนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเป็นระบบเกียร์วน4ระดับนะฮะเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์125นะฮะ เครื่องใหญ่นะครับผมนะแล้วก็ กรองก็จะอยู่ข้างบนนี่ฮะ เวลาน้ำท่วมนี่สามารถขับได้เลยนะครับผมนะเพราะว่ากรองอยู่ข้างบนนะฮะ นี่ฮะเนื้อสีสวยนะครับสีเทาตัวนี้สวยมาก สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบ รถทรงสไตล์นี้นะฮะเอาไว้ขับ ไปเที่ยวนะฮะออกทริปนะนี่ฮะ ตัวนี้ก็สามารถ สั่งกล่องมาใส่นะครับใส่ของได้เยอะมากนะครับ เพราะว่า เขาทำตัวนี้ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ นั่งได้คนหนึ่งเลยนะครับตรงนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า Honda CT นี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับใช้ดีไหมนะฮะแล้วก็เคยไปสอบถามหรือเคยซื้อราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายอยู่ที่ 88,900 บาทนะฮะสำหรับ Honda CT 125 นะฮะ ทรงคลาสสิกสวยมากนะครับ เอาไว้ขี่นะฮะไปเที่ยวนี่ ใช้ดีเลยนะครับเบรกหลังก็เป็นแบบดิสเบรกนะครับตัวนี้ดิสเบรกหน้าหลังนะครับแต่ว่าข้างหน้า ABS นะฮะ ยางนอกหลังนี่ 80/90 นะฮะเท่ากันเลยนะครับวงล้อหน้าหลังนี่ ขนาดยางแล้วก็ขนาดวงล้อนี่ เท่ากันเลยนะครับ นี่ฮะ ทรงอย่างนี้ขี่ง่ายขี่สบายอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักรถนะฮะอยู่ที่118กิโลนะฮะ ไม่หนักมากนะครับ นี่ฮะทรงเขา สวยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับ วิ่งทริปนะฮะเพราะว่า ซื้อกล่องมานี่ใส่ของได้เยอะเลยนะครับใส่เต็นท์ใส่อะไรนี่ ได้เยอะฮะแล้วก็ขับได้ไกลด้วยนะครับเพราะว่าถังน้ำมันนี่ 5.4 ลิตรนี่เติมเต็มถังนี่ก็สามารถขับได้ถึง300กว่าโลนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่า อยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนนะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็เห็น Honda CT จอดอยู่นะครับก็ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะฮะท่านใดที่สนใจรถแนวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ